สบายดีสบายดีพี่น้องเด้อนี่เราพบกับสองแป,ป๊บซี่สาวไทยเราสบายดีย่ำแรงพี่น้อะนี่ก้าได้มาเอาเงินอยู่ฮานเพิ่นเนาะจำนวนหนึ่งพันบาทเนาะมี่อง FC ใจดีจากกรุงเทพเราเพิ่นโอนเงินมาเพิ่บซี่ซื้อขาตั้งกล้องนะพี่น้องไม้ตั้งคล้องไลฟ์สดนนะพี่น้องตอนมือนี่ก้รสร้างแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยววันที่มื่อื่นเมื่อฮื้อกอะ เพิ่นกระซีอันเพิ่นกระซีฮอดแล้วเนาะพี่น้องอื่นๆหนึ่งพันบาทก็ได้หกแสนหกแสนสามซิปเนาะพี่น้องไงนน 6, 000, 43, 000ล่ลงมาหกแสนสี่สิบสามพันแลยเพิ่นหางเอาค้าโอนสิบสามพันก็เลยยังเลยหกแสนสามซิปนะพี่มีผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงเทพเนาะพันโอนเงินมาเแบนซีขอบโอ,อบเจอไปเลยล้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิง่งขาตั้งกล้องมาจังคอยอแล้วเนาะพี่น้อง กะสีมือแล้วนะพี่น้องขาไม่ดีเลวตะเวนเรียตกดินแล้วพี่น้องเดี๋ยวเัวมือกอนเดี๋ยวขาตั้งกล้องมาเ้าสีมาถ่ายเฮ้ยพี่น้องเบิกน้อพี่น้องมามาเบิงว่ามันจะเป็นอะไรเน้อพี่น้องฮัลพี่น้องสะกามาจะอ่านสะพ่อแล้วพี่น้องทำมามาแต่เอาขาตั้งกล้องพี่น้องไว้ไรสดเงินน้องมีเอฟซีจากกรุงเทพตอนพนันฝ่าเงินแล้วก็เฮอร์เอรซีสั่งเอาพี่น้อง เงินฝากเงินก็จะเงินหน1 0 0พบาทต่อจะคีบคนกล้องของเราพี่น้องไลฟ์สดนะพี่น้องเดี๋ยวมาเลก็จะไลฟ์สดเดี๋ยวหอมาแก้เราลีน้เต็มเต็มนี่แล้วก็นี่อีกสองสองกล้องนะออันนี้พร้อมแล้วกับตัวนี้นะพี่น้องเดี๋ยวหอาบอลุ้นมาหค่ะนี่ก็คือเอฟซีจากสิงเโปนะพี่น้องจาฟังไทยทีในจะดีจากฟังไทยนะพี่น้อง เดี๋ยวมาแกะ้องกันเลยนะเพื่อนแกตัวนี้ก่อนเดี๋ยม,มาแกนะะนะตอน้ิกินบีนะพี่นเพิ่นมาซอยเบเป๊ซี่แล้วเพนนิ่นกินบีนะเขาพอลุ่งก็ซีแ่แล้วก็เขาหน้าบ้าก็ซี่ ก็เลยี่กับบุญแล้วพี่น้องวันจันทร์มีได้บุญบานะาักทีเนาะวันอาทิตย์ตะทีพี่ไปฟ้นอนนะพีนะ่นาา้องคาใจจนคิดนะพีนะ่น้องไปแล้วก็ไปซื้อที่แบบก้าวผมนะพี่น้องเฮเซดอกจำปาซื้อดอกจำปาแล้วก็พี่น้องดอกจำปาเทียมแต่อ,อันนั้นยงก็ยะบอแน่ใจแล้วพี่น้องเฮเซพี่น้องเย ส uh ิมาลองแกเนยังไงกันบ้าเพื่อได้เพื่อนพี่น้องมาเลืสกนะครักลัมาได้ยังไงเหรอพี่น้องนี่อ้วย่นี่ให้หมดไปแล้วอื้ คนตั้งเลยนนักเลี้ยจะไปหักเหรออ๋นอ,อน,อนี่ใช่แล้วรักเ่ี้ยงว้าเข้า ได้แล้วพี่น้องสีะมาณนี้เนาะละห้าสิบอันนี้ก็เป็นการดิ้งละพี่น้องเราซื้อไอ้นนแ,แซมแซนหกชิพแล้วคนเพิ่มค้าฝากครับเพิ่มค้าฝาออกเอามากัดพันนึงละกันค้าคนส่งกั 8, นแปดพันเนาะพอดีเป็นแซน 8. แปดแปดสิบหกพันเนาะพี่น้อง ซีรี่ยังแไงตัวนะเดียวแค่อองน้อยนะใช่้หม,มนี่กระดิ่งนะใี่ไหแล้วละกะ็นี่ไม้เนาะไม้แบบเเลายล้วขายของเดก็ได้นะเซื้อไม้ซีรยังแล้วละกะ็น,นี้เป็นไฟ ใส่แล้วก็เอิ้นใส่เองบ่แล้วก็บองแล้วไม่ได้กันซ้อมฟ้อนพี่น้องแตฟ้อนอยู่ดวงธรรมดาแลพี่น้องมึงอาสิฟ้อนนะพี่น้องคนละลือคบลีมืนี่ไปเดเธออันเดเธออัน หน้าเขาสว่างแล้ว้เธออันก้อโมแ้เยนี้โอ้โหอันนี้นนี้มาเท่านันหน้ากสีแค่บรสีเป็นนี้นะแก็อดเลยนะคอแ่ร้อมันเลยจ้ะ นี่เยวเซอ์มีนะบนะครับแหงดีใจแล้วน,ววนี่อะไรนะนีมเดี๋ยวอะไรนะมีบอลแตะคน ตัวมาเป็นกันมันจะเป็นอะไรนี่ อ๋อเม่เต็นน้ำหอมเลยนะน้ำหอมนั่นเองหอมจ้ะชีวิตมีมากมายเล้นพีย่ยองขอเข้าป้อเข้าเจยหลลายเลยขอเวิ้นให้เ็งกับคอก็เจริญเจริญขอ,ขอส,ขสุขภาพแข็งแรงเ้ย เดี๋ยวจะไปร้องเพลงเขากินเวนั่นเรงแลวถา,ากว่าี่น้ีงหนาวอากาศหนาวสำหรับของที่ฟ้ามาให้แป๊บซี้กับขอขอบคุณนลายเด้อขอเงินสุขภาพแข็งแห้งซุขภาพแข็งแข็งแค่นีกับเขาก็จะเลื่อนจะเลื่อนจะเ,จะเก้าวหน้าแล,ล้วงนงนรับให่าไ้เงินเนงินตีนเท่าไรเงินเสนเด้อข้าใจหลายเด้อ